นี่ครับ พี่น้อง เจ้าดีครับ เจ้าดีครับ เนี่ยฮะ มนจะทำอะไรนะ แกงอ่อมกลางแจ้งนะฮะ นั่นคือเป็นไก่ป่า ป้อเหลียวมนซื้ออะไรอ่ะ ซื้อพันธุ์เขามาขายให้เมื่อวาน นี่เป็นในไร่ถั่วลิสงนะครับ นี่ก็คือกระชายป่านะฮะ มนก็จะเอามาทำใส่แกงอ่อมของมนฮะ อังเอาไม่ได้เหมือนกันเนาะ เนี่ย นี่คือเป็นต้นกระชายป่านะครับ อยู่ตรงต้นไม้นี่ เดี๋ยวมนจะออกมาก่อนว่าหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับ นี่ครับ มันจะเป็นสมุนไพรนะฮะ ก็เหมือนกระชาย กลิ่นรสชาติมันจะเผ็ดกว่ากระชายทั่วไปนะฮะ นี่หน้าตาใกล้เคียงนะครับ ก็จะเป็นลำต้นจะเป็นสีเหลืองนะฮะ ก็ดอกจะเป็นแบบนี้นะครับ มนก็จะเอาไปแกงอ่อมไก่นะครับ เดี๋ยวตอนนี้มนก็จะนำไปล้างทำความสะอาดก่อนนะฮะ จะสับไก่นะฮะ เนี่ยฮะ เดี๋ยวสับไก่ใส่หม้อแล้วก็นั่นนะครับ แกงอ่อมไก่ป่าในไร่ถั่วลิสง นี่เขาบอก แต่อร่อยจริงเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ ดินก็แห้งหมดแล้วนี่ ไก่ป่าเนอะ เดือนเดียวได้แห้งแบบนี้นะฮะ แต่ไม่ใช่หรอก มันตากแดดมันแห้ง แล้วก็ก่อไฟไว้อยู่ในซุ้มพลาสติก ซุ้มผ้ายาง นี่ครับ ตอนนี้ก็คือมนสับไก่เสร็จเรียบร้อยนะครับ มนก็จะมองไม่ค่อยเห็น เพราะแดดมันร้อนเนาะ แล้วก็ตอนนี้ก็จะใส่ตะไคร้ แต่มนจะทำไม่เหมือนคนอื่นเขาเท่าไหร่นะ แต่รสชาติอาจจะแซ่บกว่าคนอื่นก็ไม่แน่ใจนะคะพี่น้อง เพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ มันมหัศจรรย์มาก มนก็หาเครื่องเทศไล่ตามภูเขา ไล่ตามนู่นตามนี้นะครับ ที่ภูเขาไม่มี มนก็เอาที่บ้านมา อย่างเช่น กระชายป่าเนี่ย นี่ครับ มนก็หาอะไรตรงนี้ แล้วมนจะเอาทำกระชาย แล้วก็ทั้งมะเขืออะไรเงี้ย แต่ละอย่างมนก็ได้ใส่ลงไปในนี้เลย แล้วก็เอาไปตั้งไฟ แล้วมีน้ำปลาแหลก น้ำปลาเลยนะครับพี่น้อง ตอนนี้แดดไหม้มากเลย เดี๋ยวมนขอหั่นกระชายก่อนนะ ตอนนี้มนก็ใส่พวกเครื่องเทศ กระชาย มะเขืออะไรอย่างนี้ลงไปนะฮะ แต่ว่าใบกะเพราอะ มนก็ได้ใส่ทีหลังเนาะ อ๋อ ขาดกระเทียม โอเค รอแป๊บนึงครับ เอาใส่ลูกเกี้ยงอันเอ็ดริมภูเขาครับ น้ำปลาร้าอะไรอย่างเงี้ย แล้วฮะ บ่าวปังกับลูกชายก็กำลังถอนถั่วลิสงอยู่นะครับ เดี๋ยวรอให้มันเดือดก่อนครับ เรียบร้อยนะครับ เนี่ย แล้วมนก็เดี๋ยวมะเขือมันเปื่อยแล้ว มนก็จะต้องใส่ใบกะเพราลงไปเนาะ ตอนนี้ก็ปิดฝาไว้ก่อน
เป็นกระชาย
จะได้หอมๆ เนี่ยครับพี่น้อง เนี่ยคือมนได้ใส่ใบกะเพราลงไปนะฮะ พอดีมนลืมผักชีลาวนะฮะ แต่ว่ารสชาติน่ะ อร่อยแซ่บสุดยอดสุดติ่งจริงๆ นะคะพี่น้อง ใครให้พี่น้องอยากได้ชิมดูนะ เพราะว่ามันไกลประเทศไทยเนาะ เห็นบ่พี่น้องเนาะ เอาใบกะเพราลงไปเนี่ย หู้ กลิ่นหอมไปถึงประเทศไทยเลยเนี่ย ดูบ่พี่น้อง ได้ยิน ได้กลิ่นไหมครับพี่น้องเนาะ หอมๆ นะดู นี่ อ๋อ นะครับ ใส่ใบกะเพราลงไป แล้วก็ต้องปิดฝาอีกนิดนึง เพื่อจะให้ความหอมมันขึ้น มันเข้าไปอยู่ในหม้อนะครับ เดี๋ยวมนจะมาลองชิมเบิ่งรสชาติดูนะครับ แต่ยังไม่ถึงเวลาทานข้าว มนก็ไม่แล้วตัวต่างมานะฮะ มนได้ลองชิมดูนะครับ แล้วก็จะ